เขาชันมากครับ ถ้าล้มไปนี่ กลิ้งแน่ๆเอาดูข้างล่างหน่อย ถ่ายข้างล่างแล้วโอ้โห ชันมากแต่ว่าเรายังสู้ เรายังสู้ สู้ต่อไป นี่ ใส่ได้เร็วครับใส่ได้เร็ว เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าต่อ ก็สนใจสั่งซื้อได้ครับ แต่ว่า ก็ยังใส่ได้สบายอยู่ เราจะหยอดบริเวณตรง เหนือต้นนิดนึงนะฮะเพื่อให้ตอนที่ปุ๋ยละลายเนี่ยมันจะได้ลงมาที่กอพอดี ข้อดีคือเราไม่ต้องไปเติมปุ๋ยบ่อยๆ ครับเติมทีเดียวก็ ใส่ได้ต่อเนื่อง แล้วไม่ต้องก้มครับ เรายืนอยู่แถวตรงกลางก็สามารถเหวี่ยงซ้ายกลางขวา ซ้ายกลางขวาได้นะฮะ